สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่ที่ โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงนั่นเองนะคะ เจอกันช่วงบ่ายๆเพิ่งเตรียมส่งมอบเสร็จเลยนะคะ ก็เตรียมส่งมอบให้ Fc ท่าวังผานะคะ ซึ่งจะมารับในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นฤกษ์ดีวันที่ สิบเจ็ด มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ลูกค้าก็จับจองมาตั้งแต่เดือนอะไรอะ มกรานะคะ <laughs> ตอนแรกว่าจะรับวันที่ สิบ กุมภาฤกษ์ยังไม่ดีนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาที่จะถึงก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีดูฤกษ์กันข้ามเดือนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นที่ลูกค้าเลือกใช้ที่จะมารับในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยนะคะ เป็นรถรุ่น สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นะคะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานั่นเองกับสีส้มค่ะ Venetian Silver คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท และดูโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวนะคะ กับคันนี้สวยงามมากๆอ่าสำหรับคันนี้detail รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ กับรุ่นนี้ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นั่นเองค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะก็สำหรับคันนี้นะคะ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ กับสีส้ม Venetian Silver คันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ถือว่าสวยงามโดดเด่นมากๆเลยกับคันนี้นะคะ โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลกันเลยทีเดียว กับคันนี้ลูกค้าออกแบบเดิมๆ ไม่ได้แต่งอะไรมากแค่นี้ก็ถือว่าหล่อแล้วนะคะอ่าเรามาดูdetail รายละเอียดสำหรับรุ่นนี้กันก่อนค่ะ คันนี้ก็เป็นเจ้าของเขานะคะ อยู่ที่ท่าวังผานั่นเองนะ <laughs> พรุ่งนี้ก็จะเดินทางมารับที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงของเรานี่เนาะ สำหรับระยะทางจากท่าวังผามาที่นี่ก็ถือว่าไม่ไกลเนาะเดินทางประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเองนะคะอืมก็มาเที่ยวหาเราที่นี่ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกมาเดี๋ยวเราก็เอารถไปส่งให้ท่านถึงบ้านนั่นเองก็ ก็ก็คุยกันได้ว่าจะสะดวกแบบไหนนะคะอืม สำหรับรุ่นนี้detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้า Double Dimension นะคะ มีลักษณะเป็นสี two-tone ค่ะ จะมาพร้อมกับตรงนี้ค่ะเห็นไหมจะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมและดูหรูหรา ลงตัวมากๆค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ ผสมผสานกันนะคะ กับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ในส่วนของกระจังหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นเขี้ยวสองชั้นของเขานะคะ ในส่วนของ Isuzu เห็นไหมถือว่าสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu กันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของกันชนหน้าค่ะ ตรงนี้เห็นไหมออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิติค่ะ มองดูไกลๆนะคะ จะคล้ายๆกับสเกิร์ตหน้าเลยนะอืม และในส่วนของไฟหน้าของเราค่ะ ตอนนี้ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision นะคะ by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ กับตัวนี้ และดีไซน์ไฟเลี้ยวก็ดีไซน์ให้แยกออกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งค่ะ แล้วกับในส่วนของไฟตัดหมอกถือว่า ลงตัวกัน ได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เส้นสายลวดลายกับรุ่นนี้ สังเกตค่ะ อ่า ลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังมีความพลิ้วไหวนะคะ ลู่ลม รับกับหลักพลศาสตร์จะช่วยในเรื่องของการอ่าประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในในส่วนของตรงนี้นะ ล้อแม็กค่ะ รุ่นนี้จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ดีไซน์มาล่าสุดประจำรุ่นของตัวเกรด Z จะได้เป็นล้อแม็ก สีนี้ขอบสิบแปดนะคะ อืม ในส่วนของยางรุ่นนี้จะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ และในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเนี่ยค่ะเห็นไหม คอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นค่ะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงก็ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ โลโก้ V-Cross นะคะ อยู่ด้านข้างเป็นโครเมียมโดดเด่นมาก สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของน้ำฉีดทำความสะอาดกระจกก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในการปัดน้ำฝนเลยนะคะ รุ่นนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะ ตัวนี้ อืม สวยงามมากนะคะ ในส่วนของมือจับค่ะ รุ่นนี้จะเป็นโครเมียมค่ะ อันนี้ก็แถมเพิ่มเติมในส่วนของ ถ้วยรองมือเปิดโครเมียม หรือเบ้ามือจับโครเมียมแบบนี้เพิ่มเติมให้ก็กันลายกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ถือว่าสวยงามเข้ากันมากนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของบันไดข้างรุ่นนี้ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ จะมีลักษณะเป็นสีดำนะคะ แต่กับสีเทาแบบนี้ก็ถือว่า โอเค สวยงาม <laughs> อ่า มามองมุมนี้กันบ้างนะคะ มองมุมนี้เราก็จะเห็นในส่วนของโลโก้ สี่คูณสี่ Diff Lock นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัว V-Cross เลยนะคะ ถ้ามีสติกเกอร์ตัวนี้ติดแสดงว่าตัวนี้คือตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะ หรือเป็นตัว V-Cross นั่นเองนะคะ แต่ลูกค้าบางท่าน อ่า บางครั้งออกตัว Highlander ไปไปซื้อสติกเกอร์มาติด เออ ตัวนั้นก็เป็น V-Cross ได้เหมือนกันเว้ยนะ อืม <coughs> ก็ชอบแบบไหนก็ว่ากันไปก็สามารถแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้าย Duo Sonic ค่ะ เวลาเราเปิดนะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆ รอบๆ ส่องสว่างพร้อมๆกันนะคะ ก็ให้ความสว่างไสวชัดเจนนะคะ ก็ให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งของหลอด แอล อี ดี ก็คืออายุการใช้งานยาวนานนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ แซด ดี ดี ไอ ที่เป็นโครเมียมแล้วนะคะ แลดูพรีเมียมมาก ตัวนี้ค่ะมือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นั่นเองนะคะ กระบะท้ายนะคะ เห็นไหมตัวนี้ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิติค่ะ มองดูใกล้ๆนะคะ จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max Chromium นั่นเองค่ะ กันชนท้ายนะคะ ดีไซน์ล่าสุดนะ Aerodynamic ค่ะ Built-in เป็นสีเดียวกับตัวรถ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสอง step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเอง และมองมุมนี้เราจะมองเห็นในส่วนของ ตรงนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนก็เพิ่มความปลอดภัยให้เราได้ดียิ่งขึ้นนะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชม detail รายละเอียดในส่วนของด้านในนิดนึงค่ะ อืมสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของกุญแจค่ะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทสองลูกแบบนี้นะคะ อืมเปิดไปดูด้านในนิดนึง เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของแผงประตูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นะ หุ้มด้วยหนังค่ะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทา เย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆ ก็ออกแบบมาล่าสุดนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นั่นเองนะคะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมอืมในส่วนของคอนโซลด้านในค่ะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายและขวานะคะ ด้านบนในส่วนของคอนโซลก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาแบบนี้นั่นเองนะคะในส่วนของหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual สามจุด ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ส่วนล่างสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานะคะ หรือ Terrain Command ปกติเราขับขี่ที่สอง High สามารถหมุนเป็นสี่ High ได้เลยนะคะ ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น four low นะคะ ให้กดลงแล้วก็บิดแบบนี้นะคะ เมื่อเรายังออกจากสถานการณ์ที่คับขันไม่ได้นะคะ หรือว่าแบบสสถานที่เราไปแบบออฟโรดออฟโรดไม่ได้ เราก็จะมีในส่วนของระบบ diff lock ตรงนี้ด้วยนะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เพราะเรามีในส่วนของระบบ diff lock มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันค่ะ ต้องลาดชันประมาณ สี่สิบห้า องศาขึ้นไปนะคะอืมก็กดตรงนี้ก็ มั่นใจเพิ่มขึ้น <laughs> หรือเปล่านะคะ แต่ปกติปีใหม่ไม่ค่อยใช้หรอกระบบควบคุมการทรงตัวลงลาดชันน่ะเออเพราะมั่นใจเท้าตัวเองมากกว่านะคะ ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีนึง ขับขี่ไม่เกิน สี่สิบห้า เออ ต้องลาดเอียงประมาณ ยี่สิบ สี่สิบห้า ต้องลาดเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ขับความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ ยี่สิบห้า อืม แล้วก็ปล่อยเบรก ปล่อยคันเร่งนะคะ ระบบนี้จะช่วยการทรงตัวให้ท่านได้ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ รอบๆเกียร์ก็ตกแต่งให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นะคะ หัวเกียร์ก็เป็นวัสดุที่แลดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เกียร์ก็จะเป็นเกียร์หก speed ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดวงแหวนดึงขึ้น ผลักไปด้านหน้านะคะ แบบนี้ก็ช่วงชักสั้นด้วยนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้พวงมาลัยก็จะมีลักษณะออกแบบเป็นสามก้านใหญ่ๆ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาเป็นปุ่ม Cruise Control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เวลาเราขับขี่อยู่สำหรับปุ่มนี้นะคะ ขับขี่ที่ แปดสิบ นะคะ ต้องการล็อกความเร็วก็กดไปที่กลมๆตรงนี้นะคะ เมื่อกดแล้วเราก็มากดคำว่าเซตลบค้างไว้ มันก็จะล็อกความเร็วให้เรา เราก็ขับขี่ไปโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ แต่ระบบนี้จะตัดการทำงานอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรก เหยียบเบรกปุ๊บระบบนี้ตัดการทำงานทันทีประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้หน้าจอเข็มเรือนไมล์เป็นแบบ Super Vision เอ็ม ไอ ดี มาให้แล้วเรียบร้อยหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะ ดูเห็นไหม ปุ๊บวับปุ๊บวับสวยงามจริงๆนะคะ อ่า ก็จะหน้าจอประมาณนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ อืม อ่ะ ปิดนิดหนึ่ง แล้วก็ถัดมาด้านล่างค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส ค่ะ อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้ค่ะ อืม ปรับได้สี่ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ ขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่ศูนย์นะ แต่ถ้าบรรทุกประมาณ สามร้อยโลจะอยู่ที่หนึ่ง หกร้อยโลจะอยู่ที่สอง หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสาม อันนี้เป็นภาคทฤษฎีที่ปีใหม่ศึกษามานะคะ แต่ลูกค้าใช้งานจริงก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมของแต่ละท่านอีกทีหนึ่งเนาะ อืม นี่ก็สามารถใส่เหรียญใส่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็คือใส่แก้วน้ำนะอืม แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ของเบาะค่ะ รุ่นนี้ดีไซน์มาล่าสุดเลยนะคะ เป็นเบาะ กึ่งหนังแท้นะคะ สีดำด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังแท้นะคะ ส่วนด้านข้างและด้านหลังนะคะ จะเป็นหนังเทียมสำหรับรุ่นนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะคะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ดีไซน์นะคะ ตัวนี้เห็นไหมดีไซน์มามีความบลุนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นผิวสัมผัสที่ถือว่า โอเคมากๆกันเลยทีเดียวค่ะอ่าตรงนี้จะเดินด้ายด้วยด้ายสีดำเนาะแต่ด้านข้างจะเดินด้ายด้วยด้ายสีเทาเนาะสำหรับดีไซน์ของเบาะค่ะรุ่นนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ของเขาปีกข้างสองข้างนะคะมีขนาดใหญ่เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยอืมและสำหรับรุ่นนี้ค่ะในส่วนของเบาะปรับสูงต่ำหน้าหลังซ้ายขวานะคะก็จะเป็นปรับแมนนวลมาให้นะอืมไปดูช่องแคบนิดนึงค่ะด้านหลังอันนี้ก็เป็น gift set ที่เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะช่องแคบตอนหลังถามว่าแคบไหมไม่แคบเลยนะคะก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสังเกตค่ะพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ออกมาด้านนอกเห็นไหมเห็นสีส้มแล้วรู้สึกโดดเด่นมากๆเลยกับสีนี้สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันนะ สำหรับรุ่นนี้ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z ค่ะ กับสีส้มคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ อืม ตัวนี้นะคะสังเกตเลยนะคะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของเขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลยค่ะกับ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z กับสีส้มคันนี้เลยค่ะ Venetian Silver คันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถของลูกค้านะคะ Fc ท่าวังผาจังหวัดน่านจะมารับที่อีซูซุสาขาเทิงของเราในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่สารับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย